สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงวันนี้ก็มา สาธิตการปลูกต้นไม้ไทรใหญ่ไปหน่อยเป็นลิ้นจี่นอพอหนึ่งแบบใส่จัมโบ้ไปหน่อยต้นนี้ราคา หมื่นหนึ่งไม่ขายไปหน่อย นี่ครับ ต้นละแปดพันไปน้อง แต่ว่าเมื่อเมื่อนี้จัดโปรโมชั่นไปน้องเนาะอัปเดตวันที่ สิบห้า มีมีนาเลยเนาะ สิบห้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนี่ครับ ห้าพันสวยๆพี่น้องการันตีความแข็งแกร่งขอบรากแข็งแรง ครับไอ้มีมีไหมพี่เฮา ไม่พี่ก่อน นี่ครับระบบรากแข็งแรงต้นใหญ่วิธีปลูกอะขุดหลุมพ่อพ่อหลุมเบาพี่น้องเอามีมามากรีดตรงนี้ นี่ก็ขุดประมาณนี้พี่น้องแล้วก็บ่ต้องบ่ต้องรองพื้นที่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเพราะว่าสูตรเกษตรหมูนี่คือว่า ต้องเอา ตัวเขามาหลอดกับพ่อนี่ครับในการปลูกแต่ตอนนี้ก็การกรีดถุงพี่น้อง เอากรีดมาเลยครับกรีดมาเลยครับเออนั่นละเออระวังนั่นละ นะครับระบบรากดีไหมมี่ ตรวจดูรากหน่อยสิ
แน่นอน
ระบบรากแข็งแรงพี่น้อง ฟังเนี่ยว่าจะใส่ดีพอเออเดี๋ยวผมระบบรากแข็งแรง การปลูกกับประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้ การเอาน้ำเข้าหลุมก้อนเพื่ออย่างพี่น้องหนึ่งพอดินเขาแห้งแห้งแรงอยู่เขาเอาน้ำอัดไปเลยพี่น้องอัดไปสักสองถังเพราะว่าหนึ่ง ดินทั้งใต้จะเก็บความชุ่มชื้นไว้พี่น้องการปลูกก็วิ่งหลายครับพี่น้องพอใส่น้ำแล้วขุดหลุมประมาณนี้แหละครับการปลูกก็อ่ะไม่มีเฮาวันทูข้อ ด้านสวยงามมากพี่น้อง นี่ครับ การปลูก แล้วเขาก็ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง จัดทิศทาง กิ่งกิ่งใหญ่ออกมาทางทิศตะวันตก นี่พี่น้อง กิ่งใหญ่ไว้มา เพราะว่ากิ่งใหญ่เขาจะรับแสงก่อนกิ่งเล็กเขาเอากิ่งเล็กๆกิ่งน้อยๆมาตั้งไว้ทิศตะวันออก ครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ถอยไม่ถอย
ดูดูพ่อแม่นบ่
เขาต้องเบิ่งรูปก่อนปลูกเขาต้องเบิ่งฟอร์มพี่น้องนี่ก็
เบิ่งฟอร์ม
พอกิ่งนี่จะไปใส่ เพื่อว่าเพื่อรถแล่นลอดกิ่งนี่ไปใส่ให้ทรงภูมิฝั่งซ้าย กิ่งนี่กิ่งใหญ่ให้ทรงภูมิฝั่งขวา เขาจะรับแสงแดดก่อนพี่น้องนี่ครับ ประมาณนี้ครับต่อไปก็ เอาดินดินดิน
เตรียมแล้วเตรียมดินแล้ว
เตรียมดินนาหน้ามาใส่เป็นเอาเอาเอาดินมาใส่ไป เดี๋ยวผมค่อยปักหลักเอง นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเอาน้ำมาเทใส่ผู้ ครับเทน้ำใส่เลยครับ น้ำน้ำนี่ต้องเทใส่เต็มประมาณนี้ครับพี่น้องเพราะว่าเขาจะเก็บ เพราะว่าเบ้าไงเขาจะเก็บความชุ่มชื้นดินตรงนี้ต้องเอาดินนาหน้ามาใส่เลยพี่น้องเพราะว่าเอาดินตัวนี้ใส่บ่ได้ต้องเอาดินนาหน้าใช่ไหมดินล้วนปนทรายมาใส่ เพราะว่าระบบรากเขาจะ เดินเร็วไปเร็วก็นี่ครับตอนนี้ก็เกษตรบุญมีกำลังทำงานอยู่ครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับเกษตรบุญมีเทเลยมันบอกนั่นล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะก็ประมาณนี้พี่น้อง เราดินนาหน้ามาใส่กัน นี่ครับ นี่ก็เราได้เกษตรบุญมีแล้วจะเรียกเอ็มร้อยสองขวด
ครับผม
นี่ก็ตอนนี้เกษตรหมูก็จับไว้พี่น้องหมูก็ได้เอาเปรียบดิจับไว้ซอยเพิ่นเพราะว่าไอ้ไส้เราเป็นคนแข็งแรง เราบ่มีลูกมีเต้าหรอก เกษตรหมูมีลูกสองเมียหนึ่งก็ต้องจับไว้นี่ครับ เพราะว่า ดินความชุ่มชื้นในนี่เขาสิเก็บไว้ดนพี่น้องเก็บไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะหดก็ได้เพราะว่าการความเสี่ยงอันเขาเอาดินมากบปั๊บเราลดน้ำปั๊บ น้ำจะไหลออกเลยพี่น้อง น้ำจะบ่ไหลลงพื้น
เอาลงไปนี่
เอาเลยครับใช่เลยครับนี่ครับดินก็เอาดินหนาหน้าพี่น้องนี่ มีหอดปลาขมปลาขม นี่ครับ ดินหนาหน้ามาใส่ ก็สวยงามอีกครั้งหนึงไอ้นี่อีกครั้งหนึง นี่ครับ ก็การสูตรเขาเรียกว่าสูตรหมักต้ม นี่ครับระบบรากเขาจะเดินดีแล้วก็ หากเขาจะยึดพี่น้องดินที่ก็ไปยึดระบบรากดีเขาจะบ่เขาจะบ่แห้งเร็วเขาจะเก็บความชุ่มชื้นไว้ดนก็นี่ครับ นี่นะ เอาตอนนั้นมีเฮาก็มาเปลี่ยนมั้งเออนี่ครับพอแล้วใครมี
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่
แมนเอาคู่นั้นคู่นั้นหมดอ้ายข่อยมันมันเลยพี่น้อง ใครสนใจก็ทักมาได้พี่น้องอยากได้ต้นลิ้นจี่ใส่ใหญ่ใส่ประมาณนี้เกษียณหมูอันจัดโปรให้ก็สิ สามพันห้าก็ให้ได้พี่น้องเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีต้นไม้ที่มีคุณภาพต้นไม้ที่แข็งแรงต้นไม้ที่กินหน่วยได้ปลูกแล้วได้กินหน่วยพี่น้องความรู้อยู่ใส่เกษตรหมูให้ได้ตลอดพี่น้องบ่มีกักมีเกิกหยังให้เบิดพี่น้องสนใจผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าพี่สาวทั้งเดนมาร์กอะเริ่มสั่งไว้แล้วว่า เดือนหน้าจะได้ส่งเพิ่นพี่น้องก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางเดนมาร์กพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นโอนเงินโคนมาให้จักคนเลย
โคตรแปลว่าหยัง
จัก
โคตรแปลว่าสกุลเงิน
ที่โอ้ยก็ว่าวางได้ก็
ครับผม
ก็สั่งไว้แล้วจักว่าจังใดเพิ่นละประมาณเดือนมิถุนาก็จะเริ่มส่งของพี่น้องใครสนใจก็ทักมาเลยพี่น้องใส่ง่ายจังซี่ก็หันโทรมาตอนนี้ลดให้เลย สามพันห้าจองเลยพี่น้องเกษตรหมูลดให้ตัวนี้ สามพันห้าได้มีเนาะ
จ้ะ
บ่แพงโทรมาจองมาได้พี่น้องบ่เกิน
ไซส์ใหญ่
บ่เกินตัวนี้เฮ็ดเกษตรหมูเฮ็ดประมาณห้าสิบกิ่งพี่น้องใส่นี่ครับ กิ่งละห้าพันห้าสิบกิ่งกับบ่เฮ็ดทั้งหลายเนาะพี่น้อง
ๆแม่น
เพิ่นสิว่า ตามมาพี่น้องเนาะคุณพี่ศิลปัตพี่น้อง
ครับผม
ผมเกษตรหมูพอเพียงก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาเผยแพร่การปลูกลิ้นจี่ต้นใหญ่ๆปลูกยังไงให้รอดโดยเกษตรหมูพอเพียงบุญมีศิลปัตพี่น้อง